สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่พาพี่พีซีนะคะ มารับดุกดิกกลับบ้านนะคะ ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ ไม่ถึง ห้าร้อย เมตรนะคะ เดี๋ยวจะไปหาดุกดิกด้วยกันค่ะ พาพี่พี่ซีมารับน้องดุกดิกกลับบ้านนะคะไม่รู้ว่าน้องจะดีใจหรือเปล่านะ ตื่นขึ้นมา เห็นแม่ออย ดีใจแน่ๆเลยนะคะ เนี่ยใกล้ถึงแล้วนะคะ ใกล้ถึงแล้ว นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ดุกดิกนี่ค่ะ รักษาสัตว์นะคะ รักษาสัตว์มาถึงแล้วค่ะ จอดรถก่อนนะคะ อึ๊บ นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ออยจะพาพี่ เอฟ ซี มาดูกันนะคะ มา มาหาพี่ดุกดิกค่ะ นี่ก็เตรียมที่นอนมาให้น้องแล้วนะคะ ตรงนี้ อันนี้ที่นอนที่พี่ เอฟ ซี ตั้มซื้อให้นะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาให้น้องนอนตรงนี้นะคะ กลับบ้านนะคะ พอดีรถออยพับเบาะได้นะคะ ก็เลยใส่เบาะมาให้นะคะ ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่นะคะ คลินิกนะคะ ที่บุรีรัมย์นะคะ ตรงนี้นะคะ แม่ออยมาคนเดียวนะคะ มาคนเดียว ก็จะแบบ ยุ่ง ก็จะนิดนิดนึงนะคะ สองแสบนะไม่ได้มา ดูสิ แต่นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มารับน้องด้วยค่ะ ค่ะ พี่พี เอฟ ซี มารับน้องดุกดิกกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีมารับน้องกลับบ้าน
น้องอยู่ในกรง
โอเค พี่ไลฟ์สด
ได้
ค่ะ คุณหมอผ่าตัดเหรอคะ
อ๋อคุณหมอออกไปด้านนอก
อ๋อค่ะ
น้องอยู่ในกรง
เป็นยังไงบ้างเนาะฟื้นหรือยังเอ่ย นี่นะคะ มาหาน้องแล้วนะคะ ดุกดิกดุกดิกลูกอุ้ยว่าไงคะอู้แม่มารับหนูแล้วลูก โอ้โอ้อืมแม่มารับหนูแล้วลูก นี่นะคะค่ะต้องต้องแยกค่ะ ต้องแยกโอ้ยดีใจดีใจดีใจค่ะลูกค่ะ แม่มารับหนูแล้ว แม่มารับหนูแล้ว เนาะโอ้ยดีใจเลยหนูปลอดภัยแล้วลูก ปลอดภัยแล้วนะคะหมอตัดตอนสิบโมงกว่าใช่ไหมสิบโมง
ประมาณสิบโมง
สิบโมงนี่ค่ะ โอ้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 กำลังโซซัดโซเซอยู่เลยลูกมา มาทำไงอะเอ่อรบกวนถือกล้องให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
โอเค พอดีอ่ามาไปโอ้เดี๋ยวต้องอุ้มน้องอืมนะคะ อุ้มแบบนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกันนะลูกนะพี่พี เอฟ ซี เขาบอกเป็นห่วงเป็นห่วงโอ้ยกลับบ้านแล้วลูกคิดถึงถึงคิดถึงโอ้โหเดินทางมันนะคะดีใจ
อืม
ดีใจจังเลยกลับบ้านเรากลับบ้านเรานะคะอ่ะเดี๋ยวแม่เคลียร์ตังค์ก่อนถ้าเอาไปไว้ในรถเขาจะอันนี้ไหมเนี่ยเออนี่เนาะอึ๊บอึ๊บอึ๊บยังทรงตัวไม่ได้
เดี๋ยวเอา อ่ะ เขายังเดินเซๆอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปไว้ในรถก่อนปึ๊บไปโอเค โอ้คนสวย คนสวยของแม่ รบกวนกดให้เก็บให้พี่หน่อยโอเคไปไปนอนก่อนนะลูกเออเออเท่าไหร่คะใช่
เดี๋ยวด้านในเลยค่ะ
พี่น้องอันนี้น่ะเออ
เดี๋ยวหนูดูให้สักครู่นะ
โอเค ไปดูให้พี่หน่อย โอเค ลูกมามามาดิกมา นอนลูกนอน อืมถึงบ้านเราแล้วแล้วลูก ถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้ย เนี่ย พอมารับตอนที่แบบฟื้นแล้วก็จะยากนิดนึงนะคะยาก
ยาเริ่มกินพรุ่งนี้นะอาหารก็ให้กินพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ก็ให้กินน้ำก็ได้
ค่ะ โอเคค่ะ เป็นคุณหมอนะ
นี่ยานะคะ
ไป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 ตายละ เออ
สองพันบาทค่ะ
โอ้ยตายแล้วลูก
ดุกดิก
ดุกดิกยังไม่ออกลูกออกไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวพี่จะปิดประตูเนี่ยนะคะ
สองพันบาท
มันจะไปอย่างเดียวเลย จะไปอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอดิกนะคะนั่งก่อน โอ้ยคนเก่งคนเก่งคนเก่งอู้เวลาตื่นมาแล้วซ่าเลยเห็นไหมนะตื่นมาแล้วซ่าเลย เดี๋ยวแม่จะปิดประตูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอึ๊บเออโอเค ปิดประตูนะคะ โอ้นี่ดิกลูกมาดิกดิกเอ้ยดิกอะเนี่ยนะคะ โอ้ยต้องรีบกลับบ้านทำอะไรไม่ได้เลยเออนอนลูกนอนนอนตรงนั้นแหละเออนอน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 นะคะ นี่ค่ะ หมดไปสองพันบาทนะคะสองพันบาทแล้วก็ได้ยาน้องนะคะ คนเก่งปลอดภัยแล้วนะคะลูกนะคะนี่ คนเก่งอุ้ยแม่ดีใจมากลูกปลอดภัยแล้วลูกว้าเยี่ยว เยี่ยวใส่ที่นอนแล้วเยี่ยวใส่ที่นอนแล้วอู้อุ้ยตายแล้วอุ้ยสงสัยปวดฉี่แรงแน่เลยฮะหนูปวดฉี่แรงหนูปวดฉี่แรงใช่ไหมลูกโอ้ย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 อ่ะนั่งก่อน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 โอ้ยไม่ได้ผ่าไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้หมอมาช่วยน้องคะน้องคะมาช่วยพี่หน่อยช่วยจับพี่หน่อยแป๊บหนึ่งน้องฉี่สงสัยอ่ะจะเป็นหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ฉี่เต็มแบบเลยงั้นต้องเอาไปซักแล้วเนี่ยตายแล้วทำไงโน้นน่าจะนั่งข้างหน้าได้มั้งอุ้ยแผลน้องแบบ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าหลุดก็ใส่เบตาดีน แต่ว่าใส่เป็นลำโพงอะค่ะ คอล่าให้เขาไม่ให้เขาเลีย
ค่ะมีอยู่ที่บ้านช่วยพี่อุ้มพี่หน่อย
มาดุกดิกมา
อึบอึบ
จะอุ้มยังไงดี มาเร็ว
อ่ะทางนี้แหละค่ะแบบแบบแบบนี้ค่ะแบบอุ้มอุ้มอย่างเงี้ย
ขึ้นรถ ได้
เอออุ้มแบบนี้เออค่ะ
มาดุกดิก
มาลงมามาข้างหน้าเลยค่ะเพราะว่าเขาฉี่แล้วไม่เป็นไร
อ่ะดุกดิกอ่ะ
เพราะเขาอยู่ข้างหลังเขาไม่อยู่แน่นอน อ่ะขึ้นไปลูกไปขึ้นไป โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วลูกฉัน
อ้าว เขาดุไหมคะ
อืมไม่ดุค่ะไม่ดุ
แต่เมื่อเช้าจะกัดหนูเลยนะ
หรอเขาไม่คุ้นนะคะเขาไม่คุ้น
เพราะว่าเหมือนเขากลัว
ใช่ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวพี่ดูไปให้พี่แป๊บหนึ่งนะ
มาดูดิไง
เดี๋ยวพี่ต้องพารีบรีบพากลับบ้าน ปิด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 โอ้ยหางหางหาง หางหางหาง โอ้ยจะโดนจะโดนหางหนูน่ะลูก อ่ะหางแป๊บนึง โอ้โห ปิดค่ะโอ้ยโอ้ยดูสิปิดค่ะปิดค่ะปิดให้ค่ะ อุ้ยหนูหนูไปทางนู้นก่อนลูกมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่จะอุ้มหนูเองมาอ่ะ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  โอเค อุ้ย เรา มารับตอนน้องที่น้องยังไม่ เออน้องฟื้นแล้วนะคะแล้วมาคนเดียวด้วยก็จะลำบากนิดนึง โอ้ย ทำไงเนี่ย โยนกระเป๋าไปข้างล่างเลยเอาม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 า เดี๋ยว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  กลัวนะคะน้องกลัว อ่ะลูกมามา มามาขึ้นมา โอ้ย ฉี่แตกเลยนะเนี่ย ฉี่ลาดเลยแม่ต้องรีบเอาผ้าไป ล้าง โอ้ย ปลอดภัยแล้วลูก ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ค่ะไป นอนตอนนี้อ่ะนอนกับแม่เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ลูกอืมโอ้ย มาลูกมาลูกมามาเออกับอยู่อย่างเงี้ยกับแม่อย่างเงี้ยอ่ะอ่ะอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยนะคะ จะให้น้องอยู่อย่างเงี้ยนะคะอยู่อย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวแม่ใส่เข็มขัดก่อน โอ้ยสุดสุดสุดสี ใส่เข็มขัดก่อนลูก ใส่เข็มขัดเอออ่ะอ่ะอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยโอเคโอเคโอเค นะกลับบ้านกัน โอเคนะคะกลับบ้านกันลูก ตังค์ไม่ตกเลยเนี่ย ต้องกลับบ้านเลยนะคะเนี่ยไปไหนไม่ได้เลย มารับเขาแล้วก็รีบกลับเลย อืม นะคะ แม่ออยสวัสดีค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวแม่ออยขอขับรถก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวค่อยอัปเดตนะ วันนี้น้องน้องแบบกลัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะควบคุมยากนะคะเดี๋ยวแม่ออยต้องค่อยๆไปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะโอ้ปลอดภัยแล้วลูก